สวัสดีครับ ก่อนจะมาเข้าเรื่องกัน กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ต่อจาก อี พี ที่แล้ว อี พี นี้หัวข้อเรื่อง วิธีเลิกยานะครับ มาเอามาเข้าเรื่องกันดีกว่า คนไหนที่ฟังแล้วอยากจะเลิกยาไอ้ยาอย่างใดดีว่าอยากจะยาอย่างใดดีเลิกยา มาเดี๋ยวผมจะบอก โอ้ยหัวมันได้สร้างมาสามปีแล้วเนี่ย คันได้หมดเลยโอ้ย ถ้าจะบอกเขาได้ก่อนนี้ว่าเลิกยาอย่างใดขนาดตัวเก่ายังเลิกมาได้เลยเนี่ยยังเป็นบ้าอยู่เลยเนี่ย มา เลิกยาวิธีเลิกยาเลิกจะได้ ถ้าคุณใจบ่แข็งปอ คุณก็เลิกยากมาก ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่ใจเท่านั้นครับใจอย่างเดียวใจล้วนๆบ่มีอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องเลยใจอย่างเดียวนะคุณจะเลิก เพราะมันได้ติดที่ร่างกายมันติดที่สมองครับ ยาที่ผมพูดนี้เป็นเมทแอมเฟตามีน หรือยาบ้าหรือยาไอ มันติดที่สมองไม่ได้ติดที่ร่างกายเลยใช้แต่จิตใจอย่างเดียว ที่เราจะสามารถเลิกยาได้ ถ้าคนใจบ่แข็ง ผมก็มีวิธีที่จะหาแนวโน้มที่มายึดเหนี่ยวจิตใจเพื่อจะให้เลิกได้อยู่ อย่างผมยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณมีครอบครัวแล้ว คุณฮักเมียคุณขนาด คุณคิดว่าเลิกหาจะเลิกเพราะเมีย อ่ะ มีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจถ้ามีลูกหาจะเลิกเพราะลูกสิ่งแต่อย่างก็ได้ที่คุณคิดว่าคุณรักที่สุดแล้วก็มีค่าสำหรับคุณมากที่สุดอย่างก็ได้คุณต้องพูดคุณคิดถึงมันแล้วก็เลิกเพราะมัน คุณจะมีกำลังใจหนึ่งจะมีกำลังใจสองจะสามารถช่วยให้จิตใจคุณเข้มแข็งขึ้นไปแหมนิดหนึ่งอืมแต่จริงๆแล้วทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่ใจเท่านั้นครับหลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงตัวกระตุ้นสองคือหลีกเลี่ยงตัวกระตุ้นหลีกเลี่ยงตัวกระตุ้นคืออย่างวะคืออย่างคือหลีกเลี่ยงตัวกระตุ้นวะคนเสพยาทุกคนจะหู้เลยว่าตัวกระตุ้นของตัวเองคืออะไรตัวกระตุ้นณที่นี้คือเวลาเราไปไหนเราทำพฤติกรรมอะไรเราเจอใครและมีอาการอยากเสพยาหรืออยากสูบยานั่นแหละคือหลีกเลี่ยงทุกอย่างที่คิดว่าคิดถึงมันแล้วทำแล้วไปแล้วเพื่อเรา คือถึงยา ยกตัวอย่างเช่น คุณจะเสพยาในตอนที่คุณเมา คุณอยากเสพยาในตอนที่คุณสูบบุหรี่ คุณอยากเสพยาในเมื่อหาเจอบานี่ คุณอยากสูบยาเมื่อหาไปบ้านบานี่ เนี่ยเขาเรียกว่าตัวกระตุ้นให้คุณหลีกเลี่ยงพวกนี้ครับ หลีกเลี่ยงพวกนี้ นี่อู้ถึงว่าคนที่ใจแข็งบ่ปอนะให้คุณหลีกเลี่ยงพวกนี้ไปก่อน ถ้าคุณคิดว่าคุณใจแข็งและเด็ดเดี่ยวกับใจนะ สามารถเลือกได้นะ คุณจะคุกคีกับสิ่งพวกนี้ คุณก็มีทางสูบถ้าคุณใจแข็งพอ แล้วเอาไปบำบัดได้ก็ ถ้าบางคนถามเอาไปบำบัดได้ก็ ได้ครับ เอาไปบำบัดก็ได้ แต่ผมก็บ่การันตีว่าคุณไปบำบัดปุ๊บคุณจะเลิกยา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์ หมื่นเปอร์เซ็นต์ มันอยู่ที่คน แล้วถามว่าไปบำบัดดีก็ ผมกล้าอู้ตรงนี้เลยว่า ดีมาก ในการที่เอาเฮาไปบำบัด หรือว่าพาคนที่เฮารักไปบำบัด ถือว่าดีมาก ดีตรงไหนครับ มันก็ยังให้ได้เลิกยานะ ดีแต่มันดีตรงไหน ดีตรงที่ว่า เฮาจะฮู้ขบวนการในการทำงานของยา ที่เฮาเสพเข้าไป เฮาจะฮู้ว่า เฮาเสพยาเข้าไปละ ยามันไปทำอะไรกับร่างกายเฮา ไปสั่งอะไรอย่างในร่างกายเฮา ทำให้เฮาถึงเป็นอย่างอี้ เป็นอี้ เป็นอี้ ถ้าคุณติดบำบัดมา ออกจากบำบัดกลับไปเสพยา คุณพวกนี้จะมีสตินักกว่า คนที่เสพยาและบ่เคยผ่านการบำบัด คนพวกนี้จะมีสตินักกว่า แต่ก็บ่ถือว่าเป็นคนบ่จะว่า ดีนะ ก็คุณนี่ก็ยังเสพยา แต่คุณก็ยังมีอาการ อาการพวกนี้อยู่ อาการที่ข้างเคียงของการเสพยา อาการที่คุณต้องหวาดระแวง อาการที่คุณ จะ ต้องเป็นคนขี้อ้าง เป็นคนขี้โกหก ก็ยังมีอยู่ แต่มันจะน้อยลง และควบคุมได้พอสมควร มากกว่ากับคนที่ไม่เคยผ่านการบำบัด มันจะบ่ฮู้กระบวนการในการทำงานของของร่างกาย ถ้าคนผ่านปุ๊บ เฮ้ย อันนี้มันเป็นกระบวนการของมันยายานี่ว่าเฮ้ย ยาอีปุ๊บ อันนี้มันเป็น มันเป็นพฤติกรรมของ ของ ของยาที่มันสั่งเฮาทำนี่ว่าจังอี้ มันก็ยัง เฮ้ย ซอฟต์ลง มันสามารถดึง ดึงกลับ ดึงอารมณ์เฮาปิ๊กมา เฮ้ย เฮ้ย กับเดี๋ยวนี้หากำลัง จุ จุอันนั้นเด้อ เอาแล้ว จุแบบ เออ เออ เดี๋ยว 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 เนี่ย ให้ตอนนี้หากำลังแบบ เดินวนไปวนมาจะยะอะหยังของหาก็ยังบ่รู้เรื่องเลย เฮ้ย หาใจสติกันปุ๊บ หาจะทำหยังมาก็ก่อยคิดปุ๊บ อ๋อ หาจะยะตอนนี้ตอนนี้ แอะ มันจะดึงได้ แต่ถ้าคนที่มันบ่มีสติ บ่เคยผ่านนะ มันก็จะยะหยังบ่ได้ครับ บ่ฮู้จะยะหยัง เดินไปยุบหันกำ ยุบนี่กำ ลืมละ วนจะยะหยัง จะวนเนี่ย มันก็จะบ่สำเร็จ ยะการอะหยังก็บ่ได้ บ่ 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 บ่แล้วสักเทื่อ เอาง่ายๆ คือว่าการบ้าน เอายังไงวะ จะสมมุติว่าคนจะเที่ยวบ้านคนหนึ่งเนี่ย เอา จะเที่ยวบ้าน เอาละ ถ้าคนที่ บ่ได้ผ่านการบำบัดมาเอาละจะเพี้ยวบ้านเอายุบนี่จะเพี้ยวนี่เดี๋ยวหาทบเดินมานี่อ๋อหานี่ละยุบเพี้ยวนี่ละอ๋อเดินไปพูดอ๋อหานี่ละคือมันก็จะมาแล้วมันก็จะ เหี่ยเบ้อเหี่ยเบ้อจากตัวนี้จะแล้วปุ๊บไปลื้อตัวนี้มาเก็บเอาตัวนี้กับมาแล้วก็ลื้อกลายเป็นหกแหมเดินไปนี่อ๋ออย่าเอาตัวนี้จะหาจะเพี้ยวนี่หาหันไหมเอาจะเพี้ยวนี่ก็ลื้อตัวนี้เอาจะเพี้ยวเนี่ยกลายเป็นหกไปเหี่ยกลายเป็นบ่ได้เพี้ยวสักคำ อ่าประมาณนั้นแต่ถ้าคนที่ผ่านการมาปุ๊บมันยังว่าเอ้ย ยังก่อยเขาว่ายัง ยังก่อยคิดก่อยทำเพราะว่าอ๋อมันจะหู้ว่ากระบวนการที่ทำงานของร่างกายเป็นยังไงอ่ามันก็จะก่อยมันยังซอบเขาเรียกว่ามันยังคุมสติตัวเองได้พอสมควร นะครับ ประมาณนี้ วิธีการเลิกยาก็จะมีอยู่สำหรับผมนะมีอยู่สองอย่าง มีอยู่สองอย่างปฏิญาณตนกับตนเองว่าจะเลิกยาเพื่อใครเพื่อลูกเพื่อพ่อเพื่อแม่เพื่อเมีย เพื่อญาติพี่น้องคนไหนก็ได้ที่คุณคิดว่าคุณฮักที่สุด คุณ มีค่าสำหรับคุณที่สุด หรืออะไรก็ได้ ลองดู แล้วก็ใจ แข็งปอ นะครับ ไม่ใช่ว่า เลิกยามาแล้ว ห้าหก ปีก็มีนะครับ มีเปอร์เซ็นต์ที่กลับไปเล่นอยู่ มีมีหมดครับ มีหมดอยู่ที่สิ่งแวดล้อม อยู่ที่อยู่ที่สิ่งแวดล้อม และอยู่ที่ใจเฮาบ่แข็งปอ หลีกเลี่ยงตัวกระตุ้นนะครับการหลีกเลี่ยงตัวกระตุ้นคือสำคัญพอสมควร สำคัญพอสมควรสามารถทำให้คนที่ใจบ่แข็งปอ เลิกยาได้ ก็พอสมควรนะครับหลีกเลี่ยงตัวกระตุ้นหลีกเลี่ยงให้หมดบ่ว่าไผบ้าป้าบ้านี่ป้าป้าละบ่อยากเจอละเฮาก็ไปที่ใหม่ ก็มีคำคำหนึ่งที่เขาว่า คบยาจกก็จะเป็นยาจก คบเศรษฐีก็เป็นเศรษฐีคบนักธุรกิจก็จะเป็นนักธุรกิจ จำกันไว้ครับคบขี้ยาก็จะเป็นขี้ยาจำไว้